สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถแวะมือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า Z เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทกรุงตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ รถคันนี้เลขไมล์น้อยมากครับ ไมล์แค่ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ รถคันนี้นะครับ ของแต่งก็จะมีกระจกปลายแฮนด์นะครับ มีท่อนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ รถใหม่มากนะครับ ใครที่สนใจใครที่หาอยู่นะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อเราเจ้าคันนี้นะครับ รหัส ยี่สิบห้า นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ